สบายดีกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กรักสบายดี <laughs> สบายดีเป็นอ่า พี่น้องชาวลาวเราทักทายกันนะเวลาเจอกันหน้ากันสบายดีสบายดี <laughs> ของเราก็ไทยก็สวัสดี อ่าพี่น้องชาวลาวเราก็สบายดีสบายดีก็สวัสดีเนี่ยเหมือนกันนะครับอ้าวตามนั้นวันนี้สวัสดีเอ้ยสบายดี <laughs> ลืมลืมสบายดีพี่น้องชาวลาวเราโอ้ยคราวที่แล้วสี่ตัวแตกลาวนี่ถือว่าสุดยอดมากหนึ่งแปดเจ็ดห้าแต่มันได้เป็นโต๊ดครับผมไม่เน้นแปดห้าครับผมก็เลยหนึ่งเจ็ดแปดห้าคราวที่แล้วนะเอาแล้วในสายวิเคราะห์นี่ก็เจ็ดแปดห้าเลยนะเต็มเต็มเลยนะครับสุดยอดมากลาวนี่ถือว่าสุดยอดอันนี้มาพบกันในคลิปที่สองนะครับคลิปแรกเป็นฮานอยไป <laughs> คลิปนี้ก็เป็นของลาวไปนะครับ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าผมพักผมพูดไปแล้วในช่อง AHi Channel ในในในช่วงที่ว่าก่อนนะว่าคือวันพฤหัสผมอยากให้เป็นการเรียนรู้ศึกษาวิเคราะห์แล้วก็เป็นการทบทวนวิชานึกถึงครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ที่เราได้เรียนกับตัวต่อตัวครูบาอาจารย์ที่เป็นตำรับตำราครูบาอาจารย์ที่เราได้ได้ฟังจาก YouTube ฟังจากไหนก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์ที่เราประเภทครูพักลักจำครูบาอาจารย์ที่เราแอบดูแอบฟัง <laughs> อะไรประเภทนี้นะก็เลยจะได้ได้มาระลึกถึงครูบาอาจารย์วันพฤหัสผมเลยตั้งกลุ่มวันพฤหัสขึ้นมาเพื่อจะเรียนรู้ด้วยท่านใดที่สมัครเรียนอยู่แล้วก็สมัครเรียนเมื่อเดือนมีนาท่านจะได้เข้ากลุ่มนี้เลยส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครเรียนเรียนก่อนก่อนนู้นนั้นไม่นับนะเอาแค่เดือนมีนานะแล้วท่านได้สมัครถ้ายังไม่ได้ท่านยังไม่ได้สมัครอ่าเรียนอ่าเป็นจริงเป็นจังแล้วก็สมัครเรียนได้เลยนะศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับส่วนท่านใดที่เคยสมัครเรียนแล้วก็สมัครใหม่ได้ท่านจะได้สิทธิพิเศษส่วนท่านใดที่อยู่ในกลุ่มไลน์อ่าพรีเมียมไลน์ท่านจะได้สิทธิพิเศษแล้วก็ใน List Group on Year ท่านก็จะได้สิทธิพิเศษนะอันนี้ท่านสิทธิพิเศษท่านใดที่มีหนังสืออยู่แล้วก็ได้สิทธิพิเศษนะแจ้งไปแต่เข้ากลุ่มวันพฤหัสเพื่อหยิบเงินล้านนะอันนี้ผมเมื่อวานนี้ผมก็มีภารกิจด้วยแล้วก็เสร็จแล้วอย่างที่ผมพูดไปแล้วก็ผมก็มานั่งวิเคราะห์วิจัย แล้วก็วิจารณ์วิพากษ์แล้วก็ใช้ปัญญาใช้สมองใช้ปัญญาพิจารณาโหเมื่อวานสองสามศูนย์เต็มๆเลยหกเก้านี่ชัดเจนมากเมื่อวานเนี่ยเพราะฉะนั้นแต่ว่าผมไม่ได้ปล่อยไงผมไม่ได้ปล่อยเพราะว่าผมอยากให้มันนิ่งๆอ่ะให้ปัญญามันนิ่งๆลองดูทดลองแล้วใช้ได้แล้วผมก็จะเลยว่าอ่าพอเราได้ตรงนี้มาเราก็เลยว่ากลุ่มวันพฤหัสเฉพาะกลุ่มของวันพฤหัสเนี่ยนะเราจะเป็นกลุ่มที่หยิบเงินล้านโดยตรงเลยเพราะว่าใช้ปัญญาใช้ความคิดใช้การวิจารณาอย่างเต็มที่นะไม่ว่าวันพฤหัสนั้นจะไปเจออะไรก็แล้วแต่สมมติว่าวันพฤหัสอ่าอ่ารัฐบาลออกวันพฤหัสอ่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีรัฐบาลมีออมสินออกวันพฤหัสเราจะเอาวันพฤหัสมาวิเคราะห์กันแบบลึกซึ้งนะตรงนี้สำคัญมากเมื่อวานผมลองทำดูแล้ว แล้วก็ถือว่าได้แต่ว่า เมื่อวานนี้ก็บังเอิญว่าผมมีภารกิจตั้งแต่เช้ามืดเลยตั้งแต่ตีสี่เลยนะครับก็ก็ได้โหลดอัพอะไรขึ้นเสร็จภารกิจก็ประมาณสักบ่ายสองโมงเสร็จแล้วพอเสร็จภารกิจเสร็จก็ไปด้านนั้นกันอีกประมาณเสร็จสุบเอาเมื่อวานในสี่โมงเย็นสี่โมงเย็นเสร็จแล้วก็มาใช้วิเคราะห์ตรงนั้นแหละเราผมก็มาวิเคราะห์แต่ผมไม่ได้ขึ้นไงมันอัพมันในไม่ได้แต่เพราะผมบันทึกไว้แล้วแต่ว่าผมไม่ได้อัพขึ้นให้ท่านเองก็เลยเออมันก็อาจจะเป็นครูบาอาจารย์อยากให้เรานั่นก็ได้ที่จริงผมบันทึกไว้ผมกะว่าเดินทางแล้วไปอัพขึ้นให้ท่านมันมีช่วงจังหวะที่ผมจะมาอัพให้ท่านเลยเมื่อวานเนี่ยมันก็เลยเป็นช่วงเวลาตึ๊กตึ๊กตึ๊กกันตลอดเลยเพราะนั้นก็เลยว่าอ่าเมื่อวานก็เลยครูเขาอยากให้เรานิ่งมากกว่าผมก็เลยเออมานั่งพิจารณาตัวผมเองว่าสี่โมงกว่าแล้วผมไม่ได้อัพแล้วให้ท่านแล้วสี่โมงกว่าผมก็นั่งใช้พิจารณาอ่าให้ดีทบทวนวิชานะเป็นการทบทวนวิชาที่เรารู้ที่เรามาทุกตำราทุกวิชาที่เราเรียนมาไม่ว่าจะเป็นเดโมเยเอสเทเวนดีแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นวิชาหยุดดาวสั่งเลขวิชาดาวขยับพลัดไม่ว่าจะวิชาดาวถอดรหัสเงินล้านวิชาอะไรต่างๆนานาโหราดาต้าผมก็เอามาทบทวนทั้งหมดเลยพอมาทบทวนทั้งหมดวิเคราะห์เจาะออกมาแล้วโหเมื่อวานนี้สองสามศูนย์เต็มๆแล้วก็รอบสุดท้ายศูนย์สี่แล้วก็มีเก้าหกด้วยนะหนึ่งแปดเมื่อวานนี้ก็ชัดเต็มมากๆเลยนะหนึ่งแปดเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานนี้หนึ่งแปดนี่เต็มเต็มเลยก็เหมือนกับหกเก้ากับหนึ่งแปดอะเมื่อวานนี้เต็มเต็มแล้วก็สองศูนย์สามด้วย นะแล้วก็วิเคราะห์ก็ด้วยปัญญาของเราแบบเนี้ยด้วยด้วยวิชาด้วยนะด้วยความรู้ที่เรามีแล้วก็วิชาที่เราดึงมาก็มาวิเคราะห์ผมก็เลยว่าเออตั้งกลุ่มวันพฤหัสดีกว่าเพราะนั้นครูเขาอยากให้เรามาตรงนี้มากกว่าไงเมื่อวานนี้ก็เลยไม่มีช่วงจังหวะที่จะอัพขึ้นให้ท่านนะก็ประมาณนั้นนะอ้าวใครอยากจะเข้ากลุ่มวันพฤหัสก็ศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์นะครับตามนี้นะช่อง AHi Channel ก็ถือว่าผมก็พูดอีกหน่อยแล้วกันนะเป็นหัวข้อของตรงนี้คลิปลาวบางทีท่านอาจจะมาฟังแต่ลาวอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะก็เป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงช่องเป็นจรงคธาตุมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังเป็นประจำนะทุกวันนะทุกวันเลยแล้วก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในเรื่องของตำแหน่งดวงดาวต่างๆที่โคจรเข้าสู่มุมที่มีผลต่อตัวเลขนะให้ท่านได้นำไปเฉียงโชคเฉียงลาภอะไรก็แล้วแต่หรือนำไปพิจารณาอย่างอื่นก็แล้วแต่ท่านได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังต่างๆนานาด้วยแต่ว่าหลักของเราคือต้องการให้ท่านมีเงินใช้ทุกวันมีเงินน้อยมีเงินมากอยู่ที่กำลังของเรานะอย่างน้อยๆท่านมีกำไรวันละสามร้อยวันละห้าร้อยวันละพันวันละสองพันวันละหมื่นวันละสองหมื่นสามหมื่นอันนี้คือความสามารถของท่านมีแน่ถ้าติดตามเราไว้เนี่ยท่านมีโอกาสมีเงินใช้ทุกวันและมีโอกาสยืมเงินแสนเงินล้านกับเราแน่นอนอ้าวชเนลก็ลักติดตามไว้ได้ตังค์แน่นอนครับผมนะก็อย่าลืมกดชับ subscribe กดชับกดชับกดชับ <laughs> กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมนะแชร์ไปให้หน่อยนะครับขอให้ได้สักสองแสน subscribe สามแสนนี่ยิ่งดีได้เลยโอ้ยทำมาหนึ่งปีแล้วได้ยังไม่ถึงสามพันเลยขอให้ได้สามพันในเดือนนี้นะเนี่ยก่อนสิ้นเดือนนี้ขอให้ได้สักสามพันเหลือร้อยกว่าคนแชร์ไปหน่อยแชร์ไปหน่อยนะครับอ่าตามนั้นตามนั้นโอเคครับมาว่าตามนี้อันนี้ลาวนะอันนี้ลาวนะครับอันนี้มาเรามาพูดถึงลาวกันนะ เอาตามนั้นเรื่องอื่นท่านไปฟังในช่อง AHi Channel ละกันนะนะเรื่องไม่ว่าจะเรียนไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่กลุ่มวันพฤหัสท่านสมัครเข้าไปได้นะศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์นะครับตามนั้นได้เลยนะกลุ่มวันพฤหัสเนี่ยผมว่าคือกลุ่มวันพฤหัสก็อยากให้เป็นกลุ่มอ่าใช้ใช้การวิเคราะห์ใช้ปัญญาใช้ความรู้จริงๆมันก็จะรวบรวมประมวลความรู้ในคัมภีร์ที่เราเรียนไปนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นในวิชา ในเรื่องของวิชาเนี่ยถอดรหัสเงินล้าน นะเราก็จะรวบรวมมาโอ้ถอดรหัสเงินล้านนี่ถือว่าสุดยอดมากเราก็จะเอามาวิเคราะห์ให้ใช้ยังไงอะไรยังไงแบบลึกซึ้งอะครับแล้วก็มาในเรื่องของหลักสูตรที่สองคือพิกัดดาวรับเงินล้านอันนี้ก็สามชุดวิชาเราจะได้มาอ่าก็เรียกได้มาแบบอ่าเอาแต่ละวิชามาแต่ละวิชามาวิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ดูแล้วเอาประมวลผลมาประมวลผลด้วยแล้วก็หลักสูตรที่สามคือโหราดาต้าโหราพารวยอันนี้โหราพารวยมันจะรวมทั้งหมดที่ผมสอนมาว่าจะเป็นดรวยะนะคัมภีร์ดรวยะคัมภีร์เขาเรียกขุมทรัพย์จากดวงดาวแล้วก็ในเรื่องของ อ่า เอส เซเว่น ดี ใช่ไหมเดโมเยแล้วก็อ่า เค โอ เอ็น อะไรต่างๆนานาเหล่านี้เราก็จะประมวลภาพเอาวันพฤหัสมาประมวลภาพเสร็จแล้ววันพฤหัสเราจะได้นึกถึงครูบาอาจารย์เราด้วยนะครูบาอาจารย์ที่ผมพูดไปแล้วครูบาอาจารย์ที่เราเรียนตัวต่อตัวก็ตามไม่ว่าจากคัมภีร์ความรู้ต่างๆที่เราฟังจาก YouTube ฟังจากไหนก็แล้วแต่ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์เราหมดนะแล้วก็หรือว่าเราจะ ได้ยินได้ฟังใครพูดใครเล่ามาอะไรต่างๆนะถือว่าเป็นครูเราเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นวันพฤหัสเราเป็นการรวบรวมสติปัญญาแล้วก็ความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ต่อคัมภีร์เราเพราะฉะนั้นเราก็เอาความรู้ทั้งหลายทั้งมวลออกมาประมวลกันประมวลออกมาปุ๊บเป็นตัวเลขเมื่อวานนี้สุดยอดมากหนึ่งแปดหกเก้าแล้วก็สองศูนย์สาม ศูนย์สี่ด้วยเมื่อวานนี้สุดยอดมากเลยนะมันอยู่ในกลุ่มเป๊ะหมดเลยเมื่อวานนี้นี่แหละวันพฤหัสกลุ่มวันพฤหัสนะกลุ่มหยิบเงินล้านเนี่ยนะศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์สมัครเรียนไปครับสมัครเรียนไปศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์ตามเบอร์นะถ้าสมัครในไลน์ท่านก็เป็นไลน์เป็น ไอ ดี ไลน์นะอ่า ไอ ดี ไลน์ก็เป็นอ่าบ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดนะบ้านหมอดูเขียนเป็นภาษาอังกฤษครับ B A N M O R D O O หนึ่งเก้าแปดครับบ้านหมอดูตามนั้นนะอ้าวว่าไปตามนี้อ่ะไปลาวเลยแล้วกันนะครับไปลาวเลยไม่ต้องอะไรคัมภีร์รวยนี่ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วคราวที่แล้วเจ็ดแปดห้าเต็มๆเลยนะลาวเนี่ยครับอ่าแปดเจ็ดห้าเต็มๆเลยลาวนี่เต็มๆเลยคราวที่แล้วนี่ถือว่าสุดยอดมากสี่ตัวแตกด้วยลาวอ่ะมาดูลาวเลยนะลาวนี่ผมขอขึ้นสูตรให้ดูก่อนคราวที่แล้วในสูตรก็ถือว่าสุดยอดห้าเจ็ดเต็มเลยนะลาวนี่ผมว่าสูตรนี่สุดยอดมากห้าเจ็ดเลยคราวที่แล้วเนี่ย ห้าเจ็ดรอบนี้ก็ยังเป็นลักษณะอย่างนี้สูตรเนี่ยมันมีแน่นอนเจ็ดหกห้าสี่เนี่ยต้องมีในลาวต้องมีในสิบหน่วยลาวนะเมื่อก่อนมันเป็นสิบหน่วยบนแต่ว่าพักหลังมามันก็ต้องเด้งไปบนไปล่างได้แต่จริงๆมันก็เน้นอยู่ที่อ่าท่านต้องขอให้มีแล้วกันนะขอให้มีในสิบหน่วยลาวจะบนล่างหรือแล้วแต่ได้หมดนะไม่ได้หมดก็ต้องเจ็ดหกห้าสี่ต้องมีนะแต่เจ็ดหกห้าสี่เนี่ยมันต้องมีแต่ว่าท่านก็ไปดูจาก ดวงดาวด้วยว่าอะไรที่มันจะสามารถเด่นได้แต่วันนี้ ที จี ซี คืออะไรล่ะอย่างคราวที่แล้ว ที จี ซี มาเต็มนะห้าเจ็ดเนี่ยตัวเดียวด้วย ที จี ซี คราวที่แล้วเนี่ยถือว่าเต็มเต็มเลยนะเพราะนั้นท่านต้องไปดูมุมตรงนั้นด้วยมุมความรู้อ่ามุมดวงดาวมันสอดคล้องกับอ่าสูตรหรือเปล่าเจ็ดหกห้าสี่มีไหมแต่เจ็ดหกห้าสี่ก็ถ้าตามนี้เลยผมวางไว้ตามนี้เก้าศูนย์ห้านี่ถือว่าเป็นตัวมาอยู่แล้วถ้าเกิดตรงนี้มันเหมือนแมทกันก็คือห้าตัวเดียวเหมือนเดิมเหมือนคราวที่แล้วนะอ่าคราวแล้วมันออกห้าหกคราวที่แล้วมันออกอ่าคราวก่อนนู้นมันออกห้าหกเมื่อเมื่อคราวที่แล้วมันออกห้าเจ็ดเห็นไหมแปดห้าหกกับแปดห้าเจ็ดมันก็ย้ำอยู่เงี้ยลาวไม่ไปไหน <laughs> อยู่มองเดิมมองเดิมเด้อ <laughs> มันอยู่มองเดิมนี่แหละ <laughs> มองเก้ามองเก้า <laughs> ลาวนี่มองเก้าใช่ไหม <laughs> มองมองนี่แปลว่ามองนี่คือที่สถานที่อ่ามองอ่าไปเจอกันมองนั่นมองนี่ <laughs> คราวนี้ก็มาเจอกันมองไหนล่ะ <laughs> มันจะเป็นหาหรือจะเป็นเจ็ด <laughs> พี่น้องชาวลาวเราจัดโลดจัดโลดคราวนี้นี่โอ้ยได้เต็มหลายเด้อหาเจ็ดนี่ <laughs> จัดเต็มโลดเนี่ยคราวนี้ยังมีอย่างแน่นี่ถ้าหามาคราวแล้วผมก็พูดเลยถ้าห้ามาก็จัดตามนี้เลยห้ารัวแต่คราวนี้หามาหายังแน่ก็มีหาสองหาสามหาเจ็ดหาแปดนี่เด้อ <laughs> จัดโลดเนี่ย <laughs> สองโตนี่หกโตหรือจะเอาหกโตห้าโตสี่โตสามโตสองโตหนึ่งโต <laughs> ลาวก็มีเล่นอย่างนี้นะ ออกก็ออกทีเดียวลาวนี่ง่ายจับชนโลดจับชนโลดถ้าเลือกลาวเลือกเลือกล่างเลือกบนได้ก็จับมาชนกระโหลดถูกซีโตนะ <laughs> ลาวนะประมาณนี้ประมาณนี้นะพี่น้องชาวลาวเราเด้อ ภาษาลาวนี่ผมชอบนะเพราะด้วยพูดเพราะด้วยแต่ว่าต้องต้องสำเนียงเขาอะสำเนียงสำเนียงที่ลาวเลยผมว่าเพราะหวานนิ่มนวลนะก็พอๆกับสำเนียงเหนือทางเหนือเราอะสำเนียงทางเหนือของประเทศเราก็หวานนะมันเป็นสำเนียงที่หวานอ่อนน้อมอะครับเป็นสำเนียงที่อ่อนน้อมนะสำเนียงลาวนี่สำเนียงอ่อนน้อมขอเชิญผู้ตังนาผมผมเมื่อก่อนผมก็ฟังเมื่อก่อนผมก็ฟังเอ๊ะอะไรคืออะไรผมที่จริงผมก็เป็นคนนี้แต่ผมลืมไปแล้วคำเนี่ยผู้ตังนาผู้ตังนาเนี่ยลืมนะมันลืมจริงๆครับแล้วผมก็ฟังบ่อยอะไรผู้ตังนาผู้ตังนาอ๋อผู้ตังนาคือหยังผู้ตังนานี่มันหยังนี้แปลว่าจังไดผู้ตังนาผู้ตังนานี่อ๋อฟังไปมานึกได้อ๋อผู้ตังนาแปลว่าผู้แทนผู้แทนของสำนักงานนายกรัฐมนตรีผู้แทนของกระทรวงวัฒนธรรมผู้แทนของการท่องเที่ยวลาวอย่างเงี้ยคือผู้ตังนาเออเขาเรียกผู้ตังนาเขาเรียกผู้แทน <laughs> เออ <laughs> อย่างเหมือนกับเราเราผู้ตังนาจากสำนักงานนายกรัฐมนตรีกับผู้แทนจากสำนักนายกรัฐมนตรีมาหมุนเลขหลักร้อยอย่างเงี้ย <laughs> เออประมาณนั้นประมาณนั้นอ้าวนี่ลาวที่ผมพูดไปก็ให้ท่านได้แคปลาวสูตรไปนะสูตรไปต้องมีตามนี้แล้วต้องไปดูครับเอาขึ้นสูตรลาวให้ดูก่อนนะอ่าเก้าศูนย์ห้าผมว่าต้องมาถ้าเก้าศูนย์ห้านี่เข้านี่มันมันมันก็อยู่ที่ห้านะแต่ผมว่าคิดว่าเก้ามันน่าจะมามากกว่า เออห้ามันเจอตรงนี้แต่ผมคิดว่าเก้ามันน่าจะมามากกว่าห้านะถ้าเก้ามามากกว่าห้ามันก็ไม่มีเก้าอะไรดิครับ ถ้ามีเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสี่อยู่แค่นี้เองนะถ้าเราตัดห้าออกไปเนี่ยห้าตัวหมื่นได้ตัดออกไปเลย <laughs> ก็เหลือเก้าอ่ะก็มีเก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดอยู่แค่นี้เองเนี่ยจะโลดนี่นะเออตัดหาออกไปนะ <laughs> เอาประมาณนั้นนะเออถ้าประมาณนั้นเนี่ยก็ประมาณนี้แหละเนี่ยนะประมาณนี้แต่เก้าสองเก้าสามได้บอมันมันไม่มีเจ็ดไม่มีหกไม่มีห้ามีไงถ้ามีห้ามาเนี่ยถ้าถ้าเล่นถ้าถือว่าถ้าเล่นเก้าสามนะตัวที่ผมไม่ได้ใส่สีเหลืองถ้าเล่นเก้าสามเก้าสองเนี่ยถ้าก็ต้องเอาอ่าเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าสองห้าหกเก้าสามหกเก้าสองห้าเก้าสามห้าเก้าสองเนี่ยมาใส่ถ้าเล่นตรงนี้นะอ่าเล่นลักษณะอย่างนี้นะก็ต้องเอาอ่าเจ็ดหกห้าสี่เนี่ยมายิงใช่ไหมเจ็ดหกห้าสี่มายิงแต่ถ้าสี่มันมาก็มีเก้าสี่เก้าหกอยู่แล้วไงเก้าสี่เก้าหกอยู่แล้วไงแต่ถ้าเล่นเก้าสามเก้าสองเนี่ยใช่ไหมท่านก็ต้องเอาเจ็ดหกห้าสี่มายิงตามท่านก็ได้สามตัวแล้วนี่คือสูตรนะวิธีการสูตรเนี่ยทุกวันพฤหัสนะครับผมจะให้ความรู้ตรงนี้เอาไปดูสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบสายวิเคราะห์เจาะดาวจัดตามระบบเหมือนเดิมครับสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบก็จะเหมือนฮานอยอ่ะถ้าไม่ออกที่ลาวถ้าไม่ออกที่ฮานอยก็ต้องอาจจะวิ่งมาลาวได้เนี่ยแปดสอง สามแปด สามเจ็ด สามสี่เนี่ยแต่ว่าลาวเนี่ยผมเต็งมาที่สามเจ็ดหน่อยนะเพราะเจ็ดเป็น ที จี ซี นะครับแล้วก็มีศูนย์มีสองด้วยท่านอยากจะสามสอง สามศูนย์เนี่ยเติมเข้าไปก็ได้แต่ว่าผมมันแปดสองอยู่แล้วไงตรงนี้มันแปดสองอยู่แล้วผมก็เลยไม่ได้วางสามสองมันแปดสองอยู่แล้วถ้าเกิดสามไม่มาก็ต้องเป็นแปดสองเราก็ดักแปดสองอยู่แล้วใช่ไหมแต่แปดผมมาบ่อยแล้วนะ แปดจะมาไหมล่ะถ้าแปดไม่มาก็เป็นเก้าสองเนี่ยแต่ว่าแปดสองก็จัดไว้หน่อยแต่ถ้ามันมาที่ฮานอยแล้วแปดสองอ่ะเราก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเก้าสองประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะประมาณนี้เพราะแปดกับเก้ามันเลขเดียวกันอยู่แล้วถูกไหมล่ะอันนี้สายวิเคราะห์เจาะดาวจัดตามระบบนะเราไม่มีอะไรที่ผมให้ดูแล้วเมื่อกี้ตัวเนี้ยที่ดูหลังผมอ่ะก็เหมือนก็จะจากสูตรนั่นแหละที่อยู่หลังผมคือจากสูตรนั่นแหละเอาทางแคปไปก็ได้ ครับการประมาณนี้เนี่ยก็ก็ตามสูตรได้แหละแต่มันเพิ่มเติมจากสูตรมาหน่อยเยอะนิดหนึ่งนะเยอะนิดหนึ่งแต่ว่าคือมาจากสูตรนั่นแหละครับนะเก้าห้าศูนย์นะมันก็มาจากสูตรนะเก้าห้าศูนย์ถ้าจะเน้นอะไรเน้นเก้าหรือเน้นห้าหรือเน้นศูนย์แล้วแต่นะก็ว่ากันไปตามนั้นนะก็จัดตามระบบด้วยอันนี้คือเรียกการจัดตามระบบวิเคราะห์เจาะดาวจัดตามระบบจัดไปท่านก็วิเคราะห์ไปนะ วี อาร์ ไม่มีนะของเรา วี อาร์ ไม่มีครับ วี อาร์ ไม่มีท่านก็ดูมุม ที จี มีไหมมุม ที จี รอบนี้มีหกกับเจ็ด แล้วบังเอิญว่าเจ็ดเนี่ยมันเป็น ที จี ซี ด้วยเป็นมุม ที จี ด้วยเป็น ที จี ซี ด้วยเพราะนั้นเจ็ดก็ยังแรงอยู่นะเจ็ดก็ยังแรงอยู่นะครับอาจจะออกแปด เจ็ด เก้า เจ็ดไหมล่ะท่านก็ลองวางวางไปตามนี้ก่อนสายเจาะของเราผมมาเจาะสองแปด สามสี่ เก้าสี่นะเจาะให้ท่านประมาณนี้เจ็ดเก้าสี่เนี่ยก็เจ็ดสองแปดเนี่ยผมก็วางไว้ตามนี้และตัวเนี้ยคือสามตัวแต่หกเจ็ดห้าเนี่ยมันเป็นตัวอยู่ในกลุ่มเดียวมันมีเลขแค่สามตัวนะกลุ่มเนี้ยหกเจ็ดห้าแต่สามเนี่ยผมเอามาแทรกท่านจะเอาสามเอาแปดเอาเก้ามาแทรกก็ได้นะแต่ว่าหกเจ็ดห้ายืนแล้วก็เอาเอาแปดเอาแปดเอาเก้าเอา อ่ามาใส่ก็แปดหกอ่าเจ็ดห้าเก้าหกเจ็ดห้าอย่างเงี้ยครับก็วางไว้นะสามหกเจ็ดห้าที่ผมเอามาไว้ตามนี้นะสายเจาะผมเจาะให้ตามนี้สองสามเก้าสี่จัดไว้หน่อยสี่ตัวนะครับสี่ตัวจัดไว้หน่อยครับแล้วก็สามหกเจ็ดห้าก็จัดไว้หน่อยสี่ตัวครับจากอาจจะเปลี่ยนจากแปดเป็นหกก็ได้นะคราวที่แล้วออกแปดเจ็ดห้ารอบนี้อาจจะมาออกหกเจ็ดห้าอย่างนี้ก็ได้นะเต็มเต็มจัดป้ายนะนะเอาสายรีเลทครับรีเลทก็ไม่มีอะไรรีเลทก็คือท่านดูว่าตัวไหนที่มันสามารถแทรกเข้าไปหกก็มันสามารถแทรกได้แปดแทรกได้ครับสามนี่ถือว่าเป็นตัวจัดใช่ไหมสามถือว่าเป็นตัวจัดได้อยู่ครับเพราะว่าสามก็ถือว่าอยู่ในรีเลทด้วยนะสี่หกเจ็ดห้านี่ก็ถือว่าอ่าตัวเมิดรหัสอ่าด้วยแน่นอนเลยต้องมีแน่นอนหกเจ็ดห้าเนี่ยแล้วก็มันเป็นตัวที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันในหกเจ็ดห้าผมว่าแม่แม่เพอเพอก็ออกหกห้านะอย่าลืมนะหกห้านะออกอ่าเราคิดอ่าของรัฐบาลไทยหกห้าหกห้าไว้ก่อนนะอาจจะมาออกที่ลาวก่อนได้นะหกห้านะจัดไว้หน่อยครับจัดไว้หน่อยจัดไว้หน่อยนะ แอล ดี ห้าหกเจ็ดครับ แอล ดี นี่จะคล้ายกับอ่าฮานอยหมดเลยห้าหกเจ็ดนะห้าหกเจ็ดนี่แรงห้าหกเจ็ดแรงผมว่าห้าหกเจ็ดแรงนะห้าหกจัดไว้ครับห้าหกแปดห้าหกเก้าห้าหกจัดเลย <laughs> ของเรานะ <laughs> จะมาตามที่เราวิเคราะห์หรือเปล่าก็อยากให้มา <laughs> เราจะได้ตังค์ <laughs> อ้าวจะตามนี้นะครับอ้าวว่าไปตามนี้นะกลุ่มวันพฤหัสจะลืมนะก็กลุ่มวันพฤหัสอย่างที่ผมพูดนั่นแหละครับนะกลุ่มวันพฤหัสเนี่ยวันพฤหัสเป็นวันครูเพราะนั้นผมก็เลยจัดกลุ่มวันพฤหัสมาเพื่ออะไรทบทวนวิชานะแล้วก็เป็นการทบทวนวิชาหาความรู้ได้ความรู้อะไรต่างๆนานาเหล่านี้ก็ถือว่าเราเอาว่ากลุ่มวันพฤหัสเนี่ยเราจะได้เอาวิชาเอาความรู้เอาสมองสติปัญญาเราไปเจาะดาวเต็มๆแล้วก็ใช้ความรู้เราหาเงินใช้ปัญญาเราหาเงินนะเพราะฉะนั้นเราใช้ความรู้ใช้ปัญญาเราหาเงินหาเงินได้จากดวงดาวแน่นอนนะครับดวงดาวต้องเห็นใจเราเพราะเราใช้ปัญญาใช้ความรู้เราเราไม่ใช้ความเชื่อเราไม่ใช่ความงมงายแต่เราใช้ปัญญาวิชาปัญญาวิชาคือการนำพาเราไปสู่ความรุ่งเรืองก้าวหน้าความสำเร็จได้วิชาคือปัญญานั่นแหละครับจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้เมื่อท่านมีปัญญามีวิชาอยู่ในตัวเองก็ดึงออกมาใช้อย่างมีความสุขเมื่อท่านดึงมาใช้อย่างมีความสุขมันก็จะทำให้เกิดท่านมีความสุขในใจเมื่อมีความสุขแล้วท่านก็สามารถจะยิ้มรับทรัพย์ รับเงินล้านได้ทุกคนเลยโชคดีครับ